เฮลั่น ดา เอ็นโดรฟิน เซย์เยสแฟนหนุ่มแรปเปอร์ดัง คุกเข่าขอแต่งงาน เปิดตัวคบหาดูใจกันไปเมื่อช่วงปลายปี 2563 ที่ผ่านมาสำหรับนักร้องสาวเสียงทรงพลัง ดา เอ็นโดรฟิน ที่ตอนนี้ไม่โสดแล้ว หลังมีแรปเปอร์หนุ่มชื่อดัง เดนนิส ไทคูน ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในวงการฮิปฮอปมาดูใจ และล่าสุดสาวดาก็ต้องเปลี่ยนสถานะอีกครั้ง ตัดสินใจเซย์เยสเมื่อแฟนหนุ่มเดนนิสคุกเข่าขอแต่งงาน สวมแหวนในค่ำคืน ฉลองวันเกิดสาวดา ครบวัย 35 ปีพอดิบพอดี เรียกได้ว่าปีนี้จะได้อายุเพิ่มขึ้นมาอีก1ปีแล้ว ยังได้ว่าที่สามีเพิ่มขึ้นอีก1คนด้วยครับ ShareNEWs ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับว่าที่เจ้าสาวคนต่อไปด้วยครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ